ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะค่ะในวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องของการสร้างสรรค์ภาพนะคะเพื่อเป็นเรื่องราวของตัวละครนะคะนักเรียนก็ เรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของการวาดภาพใบหน้าการ์ตูนต่างๆนะคะวันนี้ก็จะมา เพิ่มเนื้อหานะคะในเรื่องของตัวละครนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างก็คือเกี่ยวกับการวาดภาพเรื่องราวของตัวละครนะคะแล้วก็การออกแบบสร้างสรรค์เรื่องราวของตัวละครด้วยนะคะ ไปดูภาพแรกเลยค่ะนะคะนี่ก็คือภาพของตัวละครในวรรณคดีไทยเรื่องหนึ่งนะคะจำได้ไหมคะว่าเป็นตัวละครเรื่องอะไรนะคะให้นักเรียนสังเกตใบหน้าท่าทางนะคะ ครูให้เวลานะคะให้นักเรียนเดาว่าเป็นตัวละครเรื่องอะไรนะคะ อ่ะตัวละครตัวนี้นะคะก็คือเจ้าเงาะป่านั่นเองค่ะนะคะก็สังเกตจากใบหน้าลักษณะของเส้นผมนะคะการถืออุปกรณ์ก็คือไม้นะคะหรือมีดอกไม้สีแดงทัดที่หูนะคะนี่คือลักษณะของตัวละครในวรรณคดีไทยนะคะ ทำไมเราต้องวาดภาพนะคะคือเป็นการสื่อความหมายนะคะก็คือ กำหนดกรอบทิศทางเหตุการณ์เป็นบุคลิกต่างๆท่าทางต่างๆของตัวละครในวรรณคดีไทยของไทยนี่เองค่ะ ไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ อ่ะขั้นตอนนะคะอย่างแรกเลยคือเรามีเรื่องราวของวรรณคดีไทยอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะหนึ่งเรื่องในหนึ่งเหตุการณ์จะเป็นเหตุการณ์ตอนใดของละครก็ได้นะคะทีนี้เราก็จะมากำหนดบุคลิกท่าทางของตัวละครนะคะเมื่อกำหนดบุคลิกได้แล้วว่าบุคลิกนี้ตัวละครนี้ในช่วงของเหตุการณ์นี้นะคะลักษณะน่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ออกแบบร่างภาพแล้วก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการระบายสีนั่นเองค่ะเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะตัวนี้เป็นภาพของนางสุวรรณมัจฉานะคะก็คือเป็นนางเงือกนั่นเองค่ะนะคะนางเงือกจริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องนะคะในเรื่องของวรรณคดีไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระอภัยมณีนะคะเรื่องเอ่อรามเกียรติ์นะคะได้หมดเลยนะคะก็ลักษณะของนางเงือกก็คือเป็นตัวเป็นคนนะคะแล้วก็มีหางเป็นปลานะคะอันนี้ก็ลักษณะคือการถ่ายทอดนะคะสีฟ้าด้านหลังอาจจะเป็นภาพน้ำเป็นคลื่นน้ำนะคะเป็นภาพของนางสุวรรณมัจฉากำลังว่ายน้ำนะคะก็มีลักษณะแบบนี้ต่อไปนะคะ อ่านะคะลองเดาดูนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรนะพระฤาษีนะในวรรณคดีไทยก็มีพระฤาษี หลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะก็มีลักษณะเดียวกันก็คือเป็นการใส่เสื้อผ้าที่มีลักษณะเป็นลายเป็นหนังเสือนะเป็นสัตว์นะคะแล้วก็มีลักษณะคือผมยาวๆเป็นคนแก่นะถือไม้เท้านะคะนี่คือลักษณะของพระฤาษีนะคะส่วนด้านขวานะคะคือเป็นแก้วหน้าม้าจำได้ใช่ไหมคะแก้วหน้าม้าก็จะมีลักษณะที่พิเศษก็คือถือมีดอิโต้อันใหญ่ๆนะคะลักษณะหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่นะคะหน้าตาเป็นกระแล้วก็มีฟันยื่นๆออกมานะคะอย่างนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัวละครที่เป็นบุคลิกที่เฉพาะนะคะ อ่ะต่อไปนะคะก็คือ หอยสังอ่าพระสังทองนั่นเองค่ะอันนี้เป็นพระสังตอนที่ยังตัวเล็กๆอยู่ที่อาศัยอยู่ในหอยสังนะคะลักษณะที่เราวาดก็คือเฉพาะก็คือหอยสังอ่าแล้วก็มีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ อ่าภาพนี้นะคะคือเป็นนางยักษ์นะคะเป็นนางยักษ์ซึ่งอยู่ในเรื่องอะไรนะคะ พระอภัยมณีถูกต้องนะคะอ่าก็มีลักษณะก็คืออ่าเป็น เอ่อ ผู้หญิงตัวใหญ่อ่ามีลักษณะมีเขี้ยวนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะก็เป็นตอนใดตอนหนึ่งของละครนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะวาดภาพบุคลิกของตัวละครเราก็ต้องศึกษาเนื้อหาของละครนั้นๆนะคะให้แน่นอนก่อนว่าในละครนั้นนะคะมีเนื้อหาเรื่องราวเป็นยังไงศึกษานะคะบุคลิกต่างๆของตัวละครนะคะว่าแต่ละตัวนั้นมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบุคลิกเป็นยังไงเราอาจจะดึงลักษณะของบุคลิกแต่ละตัวละครนะคะมาวาดก็ได้นะคะ เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ลองดูนะคะเราไปสร้างสรรค์กิจกรรมนะคะหนึ่งกิจกรรมก็คือ ให้นักเรียนวาดภาพตัวละครไทยที่นักเรียนชอบนะคะในวรรณคดีไทยหนึ่งตัวละครเท่านั้นนะคะจะเป็นตัวละครตัวไหนก็ได้นะคะที่นักเรียนชอบนะคะหรือชอบเอ่อในเรื่องของเนื้อหาก็ได้อย่างเช่นภาพนี้นะคะ นางเงือกนะคะมีหลายเรื่องเลยที่มีนางเงือกนะคะก็ลองดูจะเป็นส่วนใดในเรื่องใดนะคะก็ได้ อ่าตัวนี้นะคะก็เป็นเรื่องของพระฤาษีนะคะอ่านะคะ เอาละค่ะนะคะก็ ลองดูนะคะว่าเราจะวาดภาพเป็นตัวละครใดก็ได้หนึ่งตัวละครนะคะวาดภาพแล้วระบายสีให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นำมาส่งครูเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ